ครับกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านมะเดื่อทองหมู่ 5 ตำบลเขาล้านอำเภอทับสแกก็จะเป็นอีก ตัวอย่างหนึ่งของความสำเร็จในการแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยชุมชน เพราะว่ากองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านมะเดื่อทอง มีทั้งมาตรการในการป้องกัน ในการปราบปราม ในการเยียวยาผู้เกี่ยวข้องแล้วก็มีการพัฒนาสู่ความยั่งยืน ในการป้องกันเนี่ยเราป้องกันกับเยาวชน เราปรับทัศนคติของน้องๆเยาวชนทุกคนในตำบลที่อยู่ในโรงเรียนทั้ง 6 โรงเรียนของ ตำบลเขาล้าน ในสายของการ ปราบปราม มีการตั้งด่านแล้วก็มีเวรยามตรวจทุกค่ำคืน บ้านมะเดื่อทองก็จะเป็นจุดตัวอย่างความสำเร็จ เมื่อเรามีการเยียวยาพัฒนาสู่ความยั่งยืน เรามีการบูรณาการทุกภาคส่วนที่อยู่ในพื้นที่มาร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติด
อำเภอทับสแกนะครับได้ใช้ การขับเคลื่อนนะครับกองทุนแม่ของแผ่นดิน นะครับเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด ในพื้นที่นะครับและกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับบ้านมะเดื่อทองนะครับหมู่ที่ 5 ตำบลเขาล้านนะครับอำเภอทับสแกนะครับเป็นอีกหนึ่งกองทุนนะครับที่มีความเข้มแข็งนะครับและสามารถเป็นต้นแบบนะครับให้กับกองทุน อื่นๆนะครับในอำเภอทับสแกนะครับจนได้รับรางวัลกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่นนะครับระดับจังหวัดนะครับในปีที่ผ่านมาครับ
ผลการขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านมะเดื่อทองส่งผลให้กองทุนแม่ของแผ่นดินได้รับ เป็นกองทุนแม่ดีเด่นประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และได้รับเลือกให้เป็นศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยมีฐานเรียนรู้ครบทุกมิติทั้งด้าน เศรษฐกิจสังคมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจำนวน 9 ฐานเรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านมะเดื่อทองดำเนินงานภายใต้แนวคิดป้องกันแก้ไขเยียวยาและพัฒนาให้ยั่งยืนสำหรับด้านการป้องกันเราจะเน้นไปที่เยาวชนโดยการอบรมให้ความรู้เรื่องโทษและผลกระทบแก่ของยาเสพติดให้แก่เยาวชนมีการจัดสร้างลานกีฬาต้านยาเสพติดเพื่อให้เยาวชนได้มีพื้นที่ปลอดภัยออกกำลังกายร่วมกับผู้ปกครอง
ผมดีใจมากครับที่กองทุน แม่ของแผ่นดินสร้างลานกีฬาให้พวกผม ใช้เวลาว่างในการออกกำลังกาย ผมขอขอบคุณกองทุน แม่ของแผ่นดิน และสัญญาว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดครับ
ด้านการแก้ไขเยียวยาเราได้นำผู้หลงผิดที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมาบำบัดโดยชุมชนและเราได้ส่งเสริมให้ความรู้ด้านการประกอบอาชีพโดยให้เขาได้เข้าไปรับความรู้จากฐานเรียนรู้ของศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินเช่นการเพาะพันธุ์มะพร้าว หลังจากที่เขาได้รับความรู้แล้วเขาก็นำความรู้ไปใช้ในการประกอบอาชีพเพาะพันธุ์มะพร้าวไว้ขายไว้ใช้ในสวนในไร่ของตัวเองและยังได้แบ่งปันให้กับสวนข้างเคียงที่ไม่มีพันธุ์มะพร้าว โดยกองทุนแม่ของแผ่นดินได้สนับสนุนทุนไปส่วนหนึ่งเพื่อไปใช้ในการประกอบอาชีพ
ผมได้ผ่านการบำบัดจากกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านประเดือดทองครับ ผมได้รับเงินทุนสนับสนุนมาประกอบอาชีพ ผมนำเงินมาเพื่อประกอบอาชีพเพาะพันธุ์มะพร้าวขายครับ ปัจจุบันได้นำความรู้การเพาะพันธุ์มะพร้าวมาสอนเยาวชนในหมู่บ้าน
ผมได้เข้าฐานการเรียนรู้ของกองทุนแม่ การเพาะมะพร้าว ผมได้มาปลูกใช้ในสวน ได้นำไปขายและได้แบ่งปันชาวสวนที่ไม่มีมะพร้าวครับ
สำหรับด้านการพัฒนาให้ยั่งยืนเราได้บูรณาการร่วมกันของหน่วยงานภาคีในพื้นที่หมู่บ้านและตำบลข้างเคียงโดยร่วมกับโรงเรียนบ้านมะเดื่อทองโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาล้านสหกรณ์เครดิตยูเนียนอปป.บ้านมะเดื่อทองและหน่วยงานภาคีองค์กรต่างๆที่อยู่ในชุมชน ร่วมไม้ร่วมมือทั้งด้านทุนด้านแรงงานด้านสถานที่เป็นการส่งเสริมให้เยาวชนประชาชนในหมู่บ้าน ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและยังได้พัฒนาไปสู่หมู่บ้านอื่นข้างเคียงตำบลอื่นข้างเคียงโดยใช้เป็นโมเดลของหมู่ 5 บ้านมะเดื่อทองก็คือพัฒนาเยาวชนให้เป็นเยาวชนคนดีสีตำบลเขาล้าน
ทางรพ.สต.นะคะจะให้การสนับสนุนในส่วนของกองทุนแม่ของแผ่นดินมาโดยตลอดนะคะ เราได้จัดกิจกรรมร่วมกันในการต่อต้านยาเสพติด เช่นการส่งเสริมให้เยาวชน To be number one เข้าประกวด เพื่อให้เด็กได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ โดยเราจัดตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้ ศูนย์การบำบัดยาเสพติดของชุมชนนะคะ และเราได้บำบัดผู้ป่วยยาเสพติด และได้คืนคนดีสู่สังคม
โรงเรียนบ้านมะทองได้มีส่วนร่วมกับศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์บ้านมะเดื่อทองก็คือเรื่องของศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่น เพื่อให้วัยรุ่นและเยาวชน ได้รับคำปรึกษาคำแนะนำที่มีประโยชน์มีความเหมาะสมจากผู้เชี่ยวชาญหรือเพื่อนที่ผ่านการอบรมมาทั้งนี้เพื่อแก้ปัญหาเรื่อง ยาเสพติด
สหกรณ์มีส่วนร่วมในการสนับสนุนกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์บ้านมะเดื่อทอง โดยการให้ทุนสนับสนุนให้กับผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติดของกองทุนแม่ โดยการให้ทุนสนับสนุนให้ มีการประกอบอาชีพ
ผมสิบตำรวจโทณัฐพลยอดแก้วนะครับหัวหน้าสายตรวจตำบลเขาล้าน ถ้าว่าในภายในหมู่บ้าน มีการพบการกระทำผิดเรื่องการเสพอันนี้ครับก็จะประสาน คณะกรรมการกองทุนแม่เนี่ย เพื่อจะได้นำตัวไปบำบัดขั้นตอนต่อไปก็ทางเจ้าที่ตำรวจนะครับ กับคณะกรรมการกองทุนแม่นะครับของเรานะครับมีการออกตรวจ ตู้ขาว10 จุดภายในหมู่บ้าน แล้วก็จะมีการตั้งด่านจุดตรวจอาทิตย์ละ1 ครั้งครับ
ได้นำ รูปแบบนะครับแบบอย่างที่ดีของกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านมะเดื่อทองนะครับมาปฏิบัติใช้ในตำบลแสงอรุณของกระผมจนสามารถแก้ไขปัญหาของเยาวชนได้จนสำเร็จครับ
ความสำเร็จของการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านมะเดื่อทอง เกิดขึ้นจากการขับเคลื่อนในรูปแบบคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินที่เข้มแข็ง ในการประชุมจัดทำแผนปฏิบัติการ และประชุมสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินเป็นประจำทุกเดือน เพื่อรับรองครัวเรือนบ้านสีขาว ครัวเรือนปลอดยาเสพติด จากเงินขวัญถุงพระราชทาน จากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สืบสานต่อยอดด้วยทุนศรัทธา ทุนปัญญา และถูกนำมาใช้ในการดำเนินงานแก้ไขปัญหายาเสพติด ภายใต้แนวคิด ป้องกัน แก้ไข เยียวยา พัฒนาให้ยั่งยืน
ด้วยน้ำพระทัยเปี่ยมความการุณล้ำค่า สร้างความเข้ม